คนที่นิ่งๆไปตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 6เหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็6ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรค เป็นคนที่ไม่กลัวปัญหาอุปสรรค เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ พร้อมทุ่มให้เต็มที่ เป็นสายเปย์ พร้อมให้อภัย ไม่เคยถอดใจหากรักใครแล้ว เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนนิ่งๆที่อยู่ในใจของคุณกันนะคะ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคนนิ่งๆในใจคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สเตรนพลังงานของคนราศีสิงห์ สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันแล้วก็10ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาราศีสิงห์อยู่ในธาตุไฟ เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะคะ เป็นคนที่รับมือกับปัญหาอุปสรรคได้ทุกสิ่ง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนหวงแหนความรักความสัมพันธ์ ขี้หึงขี้หวง หรืออาจจะเป็นคนที่วางแผนทางการเงินนะคะ เป็นคนไม่สุรุ่ยสุร่ายก็ได้ มีความรักที่มั่นคงจริงใจนะคะ เป็นคนที่รักใครก็รักจริง คุณกับเขาก่อนหน้านี้มีเรื่องที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมองกันคนละมุมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกนะคะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ทำไมเขาถึงนิ่งไปนะคะ สาเหตุอะไรเขาถึงนิ่งไปเงียบไป ขอไพ่บอกที สาเหตุอะไรเขาถึงนิ่งไปเงียบไป ขอไพ่บอกที เหนื่อยมีปัญหาสารพัดสารพันเข้ามานะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจให้ต้องเด็ดขาด มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่า 10 เหรียญ ต้องแก้ไข ต้องฝ่าฟัน ต้องใช้ความพยายาม ต้องลงแรงทั้งหมดที่มีนะคะ พลังงานของเขาเหมือนพบเจอปัญหาอุปสรรคต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหานั้นในทันที ทำให้ได้นะคะ ทำให้เสร็จเนาะ แต่ว่าเก้าไม้นะคะ ปัญหาอุปสรรคภาระที่มีนะคะ เรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับเขาที่สุด น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่า เข้ามาให้ต้องตัดสินใจให้ต้องแก้ไข ลงมือทำในทันทีนะคะ มีทั้ง9ไม้แล้วก็10ไม้ ทำให้ได้ ทำให้เสร็จแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในใจเขา สำคัญที่สุดในชีวิตเขา เกี่ยวกับครอบครัวไหม ต้องชัดเจน ต้องเด็ดขาด ต้องตัดสินใจ ต้องแก้ไขทันทีนะคะ แล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาคิดอะไรอยู่ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ แฮงแมน ตัวเองเขาก็รู้ตัวนะคะว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณเนาะ เป็นแฮงแมนนะคะ อาจจะเป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการนิ่งไปเงียบไป เป็นการพักไว้ ไม่มีการพัฒนานะคะ6เหรียญ ขอโทษ ขอโอกาส 1ไม้ เริ่มต้นใหม่ The Empress คุณเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในใจเขา คนที่นิ่งไปเงียบไปนะคะ เป็นไปได้ว่าตอนนี้มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตของเขา โดยเฉพาะเรื่องราวส่วนตัวเรื่องราวในครอบครัว เป็นเรื่องราวที่เขาจะต้องตัดสินใจ เป็นเรื่องราวที่เขาจะต้องแก้ไขในทันที แล้วก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมีอิทธิพลต่อเขาพอสมควรนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์กับคุณมีการนิ่งเงียบจากกันไป เป็นพลังงานของการขอไปแก้ไข ทำปัญหาส่วนตัวนั้นให้ดีขึ้น ไปสะสางเรื่องนั้นให้ดีขึ้นนะคะ ถ้าหากว่ามันดีขึ้นแล้ว เขาจะกลับมาขอโทษคุณมาอธิบายให้คุณนะคะ มาขออภัยมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้ง จะทำใหม่ให้ดีขึ้นนะคะ ค่อยมาเริ่มต้นใหม่ เขาขอเวลาในการเคลียร์ใจแก้ไขปัญหา ส่วนตัวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีการพัฒนา แต่เขายังไม่ได้ถอดใจแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหน เป็นแฮงแมนที่ยังห้อยหัวอยู่ ขอพักขอพอดแป๊บหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณยังคงรอเขาได้แล้วก็ให้อภัยเขาได้ ให้โอกาสเขาได้อีกครั้ง เขาจะกลับมาแก้ไขแล้วก็ทำใหม่ให้ดีขึ้น เพราะว่าคุณเป็น The Empress ในใจเขา เป็นความสุขเป็นความสมหวังเดียวในใจเขาที่เขายังคงมีแรงสู้ต่อในทุกวันนี้นะคะ พลังงานของตัวคุณเองก็มี6เหรียญนะคะ พร้อมให้อภัยเหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยถอดใจกับอะไรง่ายๆ คิงถือเหรียญเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนมีเหตุผล ถ้าหากว่าเขามีเหตุผลมากพอแล้วก็เพียงพอ คุณก็พร้อมให้อภัยนะคะ คุณไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นคนที่รักใครรักจริง เก็บตัวเก็บใจไว้ให้เขาอยู่แล้วนะคะ พลังงานของเขาก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ มีความรักที่ดีเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีปัญหามีอุปสรรคส่วนตัวที่เข้ามานะคะ เลยทำให้ต้องมีการพักไป พอดไป นิ่งไปนะคะ อาจจะนิ่งเกินไป เงียบเกินไปนะคะ จนคุณเดาทางไม่ถูกว่าเป็นอะไรเนาะ จริงๆแล้วอาจจะเพราะเขามีปัญหาส่วนตัวที่ต้องแก้ไขในตอนนี้นั่นเองนะคะ หากว่าแก้ไขได้เดี๋ยวเขาจะกลับมาขอโทษมาอธิบายให้คุณฟังนะคะ พลังงานของเขาเนาะ คนที่นิ่งๆไปในตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ นิ่งไปแก้ไขปัญหาส่วนตัวแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณฟังนั่นเองนะคะ